หมดจากน้องลิซ่าวง BLACKPINK เมื่อไหร่ ก็ขอลาขาดจากวงการ K-POP ทันที กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ไม่อยากไปสนับสนุนประเทศที่มีคนในประเทศนั้น ชอบมาเหยียดหยามคนเชื้อชาติอื่นๆ ไม่ต้องมาบอกหรอกว่าคนที่เหยียดหยามมีแค่บางคน นั้นเราเข้าใจแน่นอนว่าคน เค อาร์ ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ไม่ได้มีนิสัยชอบเหยียดคนชาติอื่นๆ แต่ประเด็นคือก็ยังมีคนบางคนใน เค อาร์ ชอบมาคนชาติอื่นๆ ตั้งแต่การสร้างซีรีส์ภาพยนตร์ที่มีคำพูดในตัวละครของเรื่อง พูดในเชิงดูถูกดูแคลนประเทศไทย รายการวาไรตี้ที่พูดถึงแฟนคลับ K-POP ที่ขี่ช้างไปซื้อตั๋วแสดงคอนเสิร์ต คุยกันแล้วก็หัวเราะคิกคักคิกคัก คนในประเทศอื่นๆที่เขาฟังเขาจะอารมณ์มาขำขันด้วยหรือไง แถมยังมีคนไทยไปแก้ตัวแทนคนเกาหลีอีก สงสัยว่าคนไทยที่ไปแก้ตัวแทนคนเกาหลีพวกนี้ เวลาเดินทางไปซื้อตั๋วคอนเสิร์ตเนี่ยขี่ช้างไปหรือไง และยังมีอีกหลายๆกรณีที่เกิดขึ้น ทั้งๆที่คนเกาหลีเองก็โดนคนญี่ปุ่นและพวกฝรั่งเหยียดมาอีกที ยังจะมาดูถูกประเทศอื่นๆแบบนี้อีก นี่เป็นความคิดเห็นของชาวไทยนะครับผมที่อธิบายถึงหัวข้อที่โดนเหยียดนะครับ ไปดูกันด้านฝั่งความเห็นเลยละกันนะครับผมความเห็นที่หนึ่งนะฮะได้ตอบกลับว่า เอาจริงๆนะถ้าเราจะเอาเรื่องเหยียดมาเกลียดกันละ ผมก็ว่าคนทั้งโลกเนี่ยเป็นศัตรูกันหมดแน่ๆ เอาง่ายๆไทยกับเพื่อนบ้านโดยเฉพาะลาวพม่าเขมร คนไทยก็เหยียดเขาขำหัวเราะเฮฮามานานแล้ว ผมว่าคนไทยหลายๆคนที่หัวร้อน เวลาคนอื่นมาเหยียดตัวเองในขณะที่ลึกๆตัวเองก็ยังเหยียดคนอื่นอยู่เหมือนกัน ไม่ได้บอกว่าการเหยียดเป็นเรื่องดีและควรทำแต่ก็ไม่เห็นด้วยที่เราจะเหมารวมคนทั้งประเทศว่าเขาเหยียดเรา เพียงเพราะมีบางคนเหยียดเรา แบบนี้มันก็ไม่แฟร์กับคนที่เขาไม่ได้เหยียด ก็เหมือนถ้าลาวพม่าเขมรจะมาเกลียดคนไทยทั้งประเทศมันก็ไม่แฟร์กับคนไทยที่ไม่ได้เหยียด การไม่พอใจเป็นเรื่องปกติ และเราก็ควรแสดงออกให้รู้ว่าการเหยียดมันไม่สมควร แต่จะไปเกลียดเขาเหมารวมผมว่ามันก็ไม่แฟร์กับคนดีๆ ที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ความเห็นที่สองนะครับผม เวลาคนไทยโดนคนต่างชาติมาเหยียดเชื้อชาติ จะมีคนไทยบางคนมาแก้ตัวให้ว่า คนไทยเราก็ไปเหยียดคนชาติอื่นๆก่อน มันจะมีข้ออ้าง แบบนี้จากคนไทยบางคนทันที ตกลงคนพวกนี้แยกแยะไม่ออกหรือไงว่าเขาคุยกันอยู่ในประเด็นอะไร คนไทยไปเหยียดเชื้อชาติคนชาติอื่นๆก่อน งั้นเวลาคนไทยเจอคนต่างชาติมาเหยียดคนไทย ต้องก้มหน้าก้มตายอมรับหรือไง แต่กลับกันถ้าหากว่ามีกรณีที่คนไทยไปเหยียดหยามคนเชื้อชาติอื่นๆ คนไทยบางคนพวกนี้เผลอๆจะเป็นคนในข้อที่หนึ่งและจัดเต็มด่าคนไทยทันทีว่าทำไมไปเหยียดคนชาติอื่นๆ ประเภทที่เคยไปแก้ตัวแทนคนต่างชาติในข้อหนึ่งจะหายไปในทันที ในกรณีที่คนไทยบางคนไปเหยียดคนชาติอื่นๆ พวกคุณลองสังเกตดู ถ้ามีกระทู้ในลักษณะนี้เมื่อไหร่ จะมีคนแบบที่เราพิมพ์มาหรือไม่ อีกด้านความคิดเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม ลาเหมือนกันเรื่องเหยียดก็ส่วนหนึ่งใครจะว่าไทยเราก็เหยียดคนอื่นแต่ดีกรีความรุนแรงผมว่าเกาหลีอยู่ในขั้นใช้ไม่ได้แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ที่จะลาจริงๆเพราะเคป๊อปมันน่าเบื่อแล้วล่ะสำหรับผมมันเริ่มจะซ้ำๆเหมือนกับเราเริ่มเบื่อซีรีส์เกาหลีนั่นแหละ ความเห็นต่อไปนะครับผมคุณคิดว่าในประเทศเราเนี่ยไม่มีคนเหยียดเหรอครับแม้กระทั่งตัวคุณผมถามเลยตอบตามความสัตย์จริงๆนะคุณเรียกชาวต่างชาติตะวันตกว่าฝรั่งไหมถ้าเคยคุณก็ไม่ต่างจากกลุ่มคนที่คุณไม่ชอบนั่นแหละครับ ฝรั่งเป็นคำภาษาไทยที่ใช้เรียกชาวต่างชาติที่เชื้อสายยุโรปหรือชาวผิวขาวโดยที่ไม่ได้ระบุเชื้อชาติหรือสัญชาติคำว่าฝรั่งเนี่ยใช้กันเป็นภาษาปากหรือภาษาลำลองถือเป็นคำที่มีความหมายกลางๆแต่ในบางครั้งก็มีความหมายเชิงดูหมิ่นหรือแปลกแยกได้เช่นกันขึ้นอยู่กับรูปการในสมัยโบราณจะใช้เรียกกันเต็มๆว่าพวกฝรั่งตาน้ำข้าวซึ่งมีอารมณ์เชิงดูถูกของคนโบราณซ่อนอยู่จนปัจจุบันก่อนลงเหลือเพียงฝรั่งนอกจากนี้คนไทยยังเรียกชาวผิวดำหรือมีเชื้อสายแอฟริกันว่าฝรั่งดำ เกลียดอะไรมักได้สิ่งนั้นกับตัวเองมันห้ามกันไม่ได้ครับสำหรับความคิดคนอย่างที่คนที่ผมแต่งงานด้วยตอนนี้เธอเป็นลูกครึ่งเกาหลีญี่ปุ่นผมก็ไปฝ่าดงคนนอกมานั่งมโนเกาหลีญี่ปุ่นไม่ถูกกันผมไปเกาหลีบ่อยครับญี่ปุ่นเนี่ยบ่อยมากแทบจะเดือนละครั้งถ้าไม่ติดงาน สิ่งที่คุณคิดครับมันเป็นความโบราณการก่อน ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปใครไม่เปลี่ยนช่างเขาเริ่มต้นที่ตัวเราครับสิ่งที่คุณใช้งานอยู่เนี่ยเรียกว่าเทคโนโลยีแสดงให้เห็นถึงการวิวัฒนาการทางความคิดและสติปัญญาแต่ถ้าคุณจะจมอยู่แบบนั้นก็ไม่มีใครช่วยได้เหมือนพวกที่คุณไม่ชอบนั่นแหละครับทุกอย่างมันเริ่มที่ตัวเรานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับสามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผมคลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ